ได้กางเกงแล้วบ่โอ้มุนเบิดละเสือกางเกงเสร็จละนี่ไข่อยู่ไหน นี่นะนี่ไข่นะ นี่ป้าเดี๋ยวเอากลับเลยเอากลับเลยให้เบิดเลย ให้เอาใส่ไว้ ครับเดี๋ยวจะไปส่งเพื่อนอัพก่อนครับ พามาเที่ยวมานอนที่บ้าน2 วัน มาถือนะครับเดี๋ยวไปส่งเพื่อนเพื่อนก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ปะปะปะ กลับกลับ
กอดผู้สาวอีกกอดผู้สาวอีก
กลับกันโอ้
มักวะ มักหลายไปเดี๋ยวสิไปส่งเมื่อบ้าน อยู่นี่เป็กเบิดมือ <laughs> เสียปลาซื้อให้กับมุนเบิด ถือใจเพิ่นหลาย ถือใจหลาย ถือใจหลายผู้ใดผู้ปอกผู้สาว ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถ ไปเพื่อนพาเพื่อนขึ้นรถไปขึ้นรถ นะครับเพื่อนอัพนะครับพามานอนบ้าน นะครับ ให้กำลังใจกันเมาจนหัวซุบเหี่ยวเหี่ยวใส่ส่งอีก เมาจนหัวซุบเหี่ยวใส่ส่งอีก เอาขึ้นรถไปเดี๋ยวจะไปส่งเป็นไงมวนบ่มวนบ่มาเที่ยวนี่มวนบ่ โอเคบ่โอเคบ่โอเคเนาะมวนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่เนาะ เอาผู้สาวผู้สาวผู้สาว ผู้สาว
อ่า อืม
ผู้สาว มักบ่มักบ่มักผู้สาวบ่ อิหยัง เป๊กอีกแล้วเป๊กอีก เป๊กเบิดมือ กินเหล้าเก่งเนาะ เดี๋ยวลงมือหนาสีซ้อมบอลเด้อเดี๋ยวพามาเดี๋ยวมาเปลี่ยนลงสนามบอลนะเตะบอลนะ เป็นกองหน้าหรือประตู เตะบอลเตะบอล ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาเพิ่นไปส่งบ้านไปส่งเพื่อนเพื่อนก่อนครับ มาส่งแล้วมาส่งแล้ว สวัสดีครับ
อ่ะค่อยๆลง ปะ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 
ได้หรอเราอยู่ไหน
ฮะ วิ่งคือเก่าบ่ วิ่งคือเก่าบ่
วิ่งคือเก่าวิ่งคือเก่า
ขึ้นหอดขึ้นหอดบ้าน
ไม่
ได้ล่ะ
นี่อาจารย์อยู่ใส่อะไร
ไป แม่เราไปไหนล่ะ
อยู่หลังบ้านแล้วเก็บผ้า เพิ่นยังว่าไผนู่นมาได้เนาะจะมาส่งลูกชายเพิ่น
อนอย่างเดียวอนวัวอย่างเดียว
เบิดเท่านั้น
ปวด